วันที่ 27 มกราคมรับชำระหนี้จากบจก.มอเตอร์สำหรับใบส่งของใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง SV 0001/0001 ได้รับใบหักภาษีณที่จ่ายเลขที่ 2001 รับชำระเป็นเงินสด เราจะไปที่ ระบบ ลูกหนี้ และวิเคราะห์หนี้นะคะ คลิก Workflow ค่ะ ไปที่ใบเสร็จบริการนะคะ รายการนี้เป็นบริการนะคะ F3 เพิ่มค่ะ เลขที่อ้างอิง 2001 นะคะ วันที่เอกสารนะคะ 27/0158 ค่ะ รหัสลูกค้านะคะใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกมาว่าบจก.มอเตอร์นะคะ ใบบางบิลนะคะจะเราไม่มีใบบางบิลนะคะรายการนี้ มาตรง ข้างล่างกันข้างล่างเลยค่ะ ใส่จุดและ Enter ค่ะ ใบนี้เป็นใบ ส่งของใบแจ้งหนี้นะคะ ใบส่งของใบแจ้งหนี้ เลือก SV ค่ะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลือกรายการนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอโทษค่ะ มาตรงบันทึกภาษีหักมาที่จ่ายนะคะ เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบรันให้นะคะ มาตรงเงื่อนไขการหักภาษีค่ะ 1 ค่ะ 1 ค่ะ ประเภทเงินได้นะคะ เป็นค่าบริการค่ะ อัตรา 3% ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ 2001 ค่ะ กด save ค่ะ F10 เมื่อกี้เลขที่อ้างอิงตรงนี้นะคะ เราจะไม่บันทึกนะคะ ให้เบอร์มาคอมระบบรันให้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ save ค่ะ F10 ค่ะ กด save เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ออกเลยค่ะ